อ่า สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเที่ยวที่สระบุรีนะครับ เรามาจะพามานะครับ นี่เลยนี่ชื่อป้ายนะครับ บ้านหมูยอนะครับ อันนี้นะครับ
บ้านหมูยอมีอะไรอ่ะ
มีเมนูนะครับ ที่เขาชูโรงเลยนะก๋วยจั๊บยวนนะครับ เมื่อวานผมกินก๋วยจั๊บกวนแล้วนะครับ กวนตีนนะแม่ค้ากวนตีน แต่วันนี้จะมากินก๋วยจั๊บยวนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเป็นยังไงอ่าอ่า
วัดอุณหภูมิก่อน
อันนี้นะครับ ก่อนเข้าร้านนะครับ
ดีมากเลยค่ะ ดีมาก
วัดอุณหภูมิ
เอามือสอดเข้าไป
อ้าวโถ่เอ้ย
จะมีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็วัดอุณหภูมิไปในตัวนะคะ
อย่าอย่าอย่าโกรธผมนะ ผม
อันนี้บ้านๆนะคะบ้านๆนะ
บ้านๆ
อ่า เสร็จแล้ว
นี่นำเสนอก่อนเลยอ่ะ ในเมื่อมาบ้านหมูยอนี่ไงครับ ที่นี่เขาทำเองนะ
อ่าเดี๋ยวอันนี้อันนี้เราจะไม่รู้
อืมเดี๋ยวต้องรอ
เราขอเจ้าของมาเนาะขอเจ้าของมาแนะนำหน่อยนะคะ
อ่า เชิญครับอ่านี่เชิญนะครับ
รอกินข้าวก่อน
อ่า อันนี้เราก็ถ่ายไว้ก่อนนะ อันนี้หมูยอนะคะ นี่ มีทั้งหมดกี่อย่างนะคะ เจ็ดเจ็ดปะ
เจ็ดรสชาติ
เจ็ดรสชาตินะคะ อันนี้แท่งละห้าสิบบาท อ่า เดี๋ยวรอรอเจ้าของมาอธิบายให้เราฟังหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงเผื่อ เอฟ ซี สนใจจะได้อ่าติดต่อซื้อแต่เมื่อกี้ลองชิมแล้วอดใจไม่ไหว มันทั้งหอมแล้วก็ก็เลยอยากลองดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ
แนะนำเจ้าของ
แต่อร่อยมาก อ่าขอเชิญเลยค่ะ
อันนี้
ครับ
ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อซันครับ
ครับ เจ้าของร้านบ้านหมูยอ
บ้านหมูยอครับ
โอเค
มีอะไรแนะนำ
อ่า วันนี้เดี๋ยวพี่จะถามก่อนว่า
ครับ
คือที่พี่มาเนี่ยคือพี่ตัวพี่เองนะคะ ไม่เคยกินก๋วยจั๊บ
ครับ
ก๋วยจั๊บยวน
ครับ
วันนี้พี่มาจากสิงห์บุรีนะ ช่องกินตามตัง
ครับ
พี่ก็อยากจะให้หนูอธิบายว่าก๋วยจั๊บยวนเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
นะคะ อ่ะเอาเอาก๋วยจั๊บยวนอย่างเดียวเลย
อ่ะ ก๋วยจั๊บยวนก่อนครับก๋วยจั๊บยวนนี่ของเราจะเป็นเส้นอุบลนะครับ แล้วก็ความพิเศษของเราคือน้ำข้นนะครับ
อ่า
เพราะว่าที่อื่นจะเป็นน้ำใสนะครับ
อ่านี่นะคะ นี่นะ
แล้วเราก็จะมี top ด้วยหมูสับแล้วก็หมูยอแน่นๆนะครับโรยด้วยหอมเจียวกับต้นหอมอร่อยแน่นอนครับ
อ่า
ในราคาห้าสิบบาทเท่านั้น
ค่ะ โอ้โห ถูกมาก ถูกจริง ๆ อันนี้กินตามตังเลยค่ะ ห้าสิบบาท และนี่คืออะไรคะ อันนี้ อันนี้
อันนี้คือไข่กระทะครับ เป็นอาหารเช้า
อ่า อ่า อาหารเช้าก็มีนะคะ
ครับ เป็นไข่ดาวเป็น
โอ้โหน่ากินมาก
โรยด้วยกุนเชียงหมูสับแล้วก็หมูยอนะครับ แล้วก็
โอ้โห
มาพร้อมกับขนมปังในราคาสามสิบเก้าบาท
อะสามเก้า
ครับ
โอ้โห ถูก ถูกมากเลย อันนี้พี่อยากรู้ว่าสมมุติว่าถ้ามีร้อยหนึ่งเนี่ย ทานได้กี่อย่าง
ร้อยร้อยหนึ่งนี่ก็สองอย่างก็ได้ครับก๋วยจั๊บกับไข่กระทะ
อันนี้ก็ได้แค่
ข้าวหมูยอก็ได้
อ่า แค่ร้อยหนึ่งคุณสามารถทานได้สองถึงสามอย่าง
ครับ
ถือว่าอิ่มแล้วนะคะ ต่อมื้อหนึ่ง โอ้ดีมาก ดีมาก อันนี้เดี๋ยวพี่ขอแนะให้หนูแนะนำตัวนี้ให้พี่หน่อย
ครับ ปกติบ้านเราจะเป็นโรงงานผลิตหมูยอแท่งนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเราก็เลยปรับเปลี่ยนอ่าแล้วก็แนะนำหมูยอแท่งก่อนครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหมูยอสูตรพริกไทยดำนะครับแท่งละห้าสิบบาทนะครับ
โอเค
แล้วก็เป็นหมูยอพริกไทยดำหนังแล้วก็ใส่หนังหมูลงไปข้างในนะครับ เวลากินก็จะกรุบๆนะครับ เคี้ยวแล้วก็จะสนุกปาก
อ่า อ่า
แล้วก็มีหมูยอรสดีนะครับ เป็นสูตรพริกไทยน้อยนะครับสำหรับเด็กแล้วก็คนที่ไม่ชอบเผ็ดพริกไทยนะครับ แล้วเราก็มีคอหมูส้มนะครับ
อืม
คอหมูส้มนี้ก็ห่อละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
ไปสั่งมีเบอร์มีอะไรอยู่แล้วเนาะ
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้หนูบอกเลยนะคะว่า
ครับ
อ่ามายังไงนะคะ มาจากเส้นเส้นนี้มาเข้าตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็สมมุติว่าถ้ามี เอฟ ซี คนไหนสนใจสั่งได้ทางไหน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพูดเลยนะคะ
ครับก็สำหรับบ้านหมูยอนะครับ อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับ ถนนเทศบาลสองซอยสิบนะครับเลี้ยวเข้ามานะครับร้านเราจะอยู่ตรงข้ามสนามแบดมินตันนะครับ ก็ ลงไว้ว่าร้านลับสระบุรีนะครับ เนื่องจากหายากนิดนึงนะครับ แต่เปิด
อ่า
Google Map พิมพ์ว่าบ้านหมูยอก็มาถึงที่นี่เลยนะครับ
อ่า
ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับใครที่สนใจก็ติดตามเพจเราได้นะครับ เพจเรา
อืม
ใน Facebook นะครับ ค้นหาว่าบ้านหมูยอก็จะขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถสั่งทางบ้านหมูยอได้เลยนะครับ จะเข้ามากินก็จองโต๊ะก่อนนะครับ
ได้
เพราะว่าร้านเราเป็นร้านเล็กๆทำกันเองในครอบครัวก็
อ่า ค่ะ ค่ะ
ใครที่สนใจก็เรียนเชิญนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดู รีวิว คนที่จะกินให้เราดูว่า
อ่า หน้าที่เรา
เป็นยังไงหน้าที่ของเขา เชิญเชิญเชิญ
เอา
อ่าเอาไหนก่อน
เอาไหนก่อนเนาะเมื่อกี้ลองชิมอันนี้แล้วอร่อยอ่า
อร่อย อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายนะ เมื่อกี้เราบอกตรงเลยนะ
อืม
เราหยิบไปกินแล้ว อร่อยมาก
อันนี้ มันแตกต่างกันยังไงสองสูตร
ก็ลองชิมสิ
อันนี้อันนี้เป็นแกงเส้นยวนครับ
อ๋
จะเป็น
เออ
อ
วุ้นเส้นนะครับ
นี่
แล้วก็มีเลือดมีหมูยอครับเป็น
นี่เลยซ่อมนี่
อ
วุ้นเส้น
เลย
ืม
เรากันเองเรากันเอง
อันนี้ให้เห็นเห็นก่อนเลยอันนี้แกงเส้นยวน
ไม่มีคนอ่า
อันนี้ก็ห้าสิบบาทเช่นกันครับ
นะครับ ห้าสิบบาทนะ
อืม อ่าซดน้ำก่อน
เดี๋ยวชิมก่อนต้องขอบคุณพระเจ้าก่อน
แกงเส้นนะคะ แกงเส้นนะ
อ่า ถ้าคนที่ไม่กินรสจัดก็คือไม่ต้องปรุงอะไรเลย
น่ะ
น้ำซุปอะไรคือเขาพอดีลงตัวอยู่แล้ว
อืม
ถ้ากินก็คือปรุงพริกปรุงอะไรเปรี้ยวเค็มหวานก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะได้หลายรูปแบบ
อ่ะ ก๋วยจั๊บ
อันนี้เส้น
อันนี้เราไม่เคยกินเดี๋ยวเราจะลอง
ยวน อันนี้อืม ลองชิมน้ำก่อนนะ อย่างที่บอกถ้ากินเผ็ดคือเติมพริกอย่างเดียว
อืม
จบ
คือรสชาติคือไม่ต้องปรุงอะไรเลย
อืมลงตัวลงตัว
อ่าโอเค
อันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้คือความจริงเดี๋ยวจะว่าเออ
เอาความจริง รู้จักกัน
อืม
อ่า
ผมกินไม่ถูกอ่ะ
กินไม่ถูกเพราะอร่อย
อืม
แต่ที่ชอบเนี่ยคือตัวนี้
ตัวไหน
เนี่ย
น่ะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวให้
อันนี้อันนี้เขาเรียกอาหารเช้าเนอะเขาเรียกอะไรนะ ไข่กระทะเนี่ยลืมทุกทีเลย เนี่ยดูนี่ดูนี่ดูทุกคนดูทุกคนชาวโลกดูนี่ นี่ไข่กระทะไม่เคยเห็นที่ไหนเครื่องแน่นขนาดนี้ไปเชียงรายนี่แทบจะขุดคุยกันขึ้นมาเลย โอ้โหแต่ดูอันนี้นี่ ไม่เห็นไข่เลยเห็นแต่หมูยอ
อันนี้คือเดี๋ยวน้ำจิ้มใช่ไหม อันนี้คืออะไร
ใช่ อันนี้เขาเรียก
หมูกระจก
หมูยอกระเบื้อง
หมูยอกระเบื้องนี่อันนี้คือหมูยอ
หมูยอกระเบื้อง
เราเรียกกระจกนั่นแหละ
กระเบื้อง น้ำจิ้ม
อันนี้อันนี้อ่ะ เป็นไง
อืมน้ำจิ้มรสจัดอร่อย จิ้มมะขามใช่ไหม เหมือนใส่มะขามมันเป็นแจ่ว
โอ้โห
อืม
จะบอกเลยว่าถูกใจมากๆ
หลากหลายนะ อันนี้สำหรับนี่นี่มือใหม่นะมามาลองกินแบบ โอเคอ่ะ
แต่ที่รู้ๆว่าอร่อยแน่เพราะเมื่อกี้เราจกมาแล้วอร่อยจริงๆอ่ะ
อืม มีน้ำซุปด้วย อืมหอมเลยวะ
อันนี้อันนี้ เอฟ ซี ของเรานะคะอ่าอ่าขอเชิญ เอฟ ซี มานั่งนั่งคุยกันนิดนึงอันนี้ เอฟ ซี จากสระบุรีนะคะ น้าเราเอง
เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปถล่มร้าน เอฟ ซี เหมือนกัน
อันนี้มากินบ่อย อันนี้มากินบ่อยใช่ไหมคะ
เอ่อสั่งไปกินบ่อยค่ะสั่ง
สั่งไปกินที่บ้านโอเคแล้วแล้วอันนี้เราถามตรงๆเลยรสชาติเป็นยังไง
ค่ะค่ะเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกัน อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
การันตี
อ่าการันตีแล้วอ่าคือในลักษณะว่าอร่อยการันตีราคาเป็นไงจับต้องได้ไหม
อะไร ได้สบายสบาย
ได้ สบายไม่แพงนะคะ
สบายกระเป๋า
สบายกระเป๋า <laughs> แต่สบายกระเป๋าแล้วก็ถูกปากด้วยนะคะ
ถูกปากด้วยใช่
อันนี้ให้รสปกติหรือไม่ให้เพราะเอาใจผม
ไม่ให้ปกติ
นี่เยอะนะ
อ่า
เยอะ
ห้าสิบบาทถือว่าเยอะนะ
อืม
อันนี้ทุกคนฟังนะอันนี้รู้จักกันนะคะกับเจ้าของร้านนะแต่ว่าที่เขาให้เราเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขารู้จักกับเรานะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม พิเศษหรืออะไรนะ อย่างนี้ตามจริงเลย
ตามทุกคนเลยถ้าใครมากินหรืออะไรเขาจะให้อย่างนี้เจ้าของให้แบบนี้เลยนะคะ นี่
อืม อืม
ถูกสำคัญเลยคือถูก ตรงกับช่องของเราเลย ช่องเราอะไร
กินตามตัง
อ่า
กินไปกับครู ไม่มีคนดูครูก็จะกินนะ
<laughs> กูก็กิน <laughs>
ไม่เครียดไม่เครียดครับไม่เครียด
แต่ชอบมากชอบไอเนี่ยเนี้ยมากเลย
อืมอร่อยอ่ะเดินกิน
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอกินก่อนนะคะ เราอยากลองก๋วยจั๊บยวนมาก เพราะว่าสิงห์บุรีสิงห์บุรียังไม่มีเนอะ
อืม ยังไม่มีไหมไม่ไม่เห็น
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่
ปกติมันจะเป็นแบบใส่ซองด้วย
ส่วนมากจะเป็นทางอื่นนะทางจังหวัดอื่น
ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยวนี้ก๋วยจั๊บยวนอ่ะ มันจะเป็นไอ้นี่ อ่า เป็นแบบซองอ่ะ
ที่
สั่งมาทำกินเองอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย
ที่อุบลดัมซิ่งเขาทำอยู่
อันนี้นะคะ อาจารย์ก็เพิ่งจะเปิดได้
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์นะคะ ก็เปิดในบ้านนะ เปิดในบ้านก็จะมี
ทำในครอบครัว
ทำในครอบครัวจะมีโต๊ะไม่มากนะคะทำในครอบครัวนะ ยุคนี้เหมาะกับยุคนี้นะคะ
อันนี้คืออะไร
เหมาะกับยุคที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
อืม
เรามีอะไรเราก็เอานั้นออกมานะคะ ในบ้านเรามีอะไรเราก็เอาในนั้นออกมา ชอบตรงที่ว่าช่วยกันนะคะ เนี่ยเป็นครัวเล็กๆ ไม่ได้ว่าใหญ่โตอะไร แต่สามารถแต่อาหารทุกอย่างสามารถอร่อยได้หมดเนี่ยดูโหเตรียมไว้เราอีกแล้ว และเราจะกินหมดไหมวันนี้ ไม่หมดก็ห่อกลับบ้านนะคะ อันนี้อันนี้ครัวนะคะ เล็ก แต่สามารถทำได้หลายอย่างเลย โหดีมากดีมาก นี่นะคะ นี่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 เขาให้อย่างนี้เลยนะเขาไม่ได้ให้ให้เพราะว่าเอาใจเรานะ อย่างนี้เลยจริง ๆ ทุกคน
อันนี้ถ้าสั่งเป็นกับข้าวจะได้แบบนี้
อ่านี้เป็นกับข้าวนะคะ กับข้าวนี่ก็คืออันนี้กับข้าวเปล่าใช่ไหมอาจารย์อ่า
ใช่แล้วก็สั่งข้าวเปล่า
อ่า โอเคจะอยู่ในชุดเท่าไหร่
ก็จะมี ชุดนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท โอ้คุ้ม คุ้มค่ะ เยอะมาก เยอะ เยอะจริง
ชุดนี้จะประหยัดกว่าเพราะว่าถ้าสั่งกับข้าวแล้วก็สั่งข้าวสองจานก็จะตกแค่เก้าสิบ
ๆ อืมค่ะ
แต่ถ้าสั่งข้าวจานละห้าสิบ
ค่ะ โอเค
อันนี้มีรสแกงป่ารสลาบที่ขายดีที่สุดแล้วก็
คือขายดีที่สุดคือรสอะไร
รสลาบ
รสลาบ เดี๋ยวหนูจะลอง
แกงป่าลาบแล้วก็เขียวหวานอยู่ในนี้
โอเค
ทำไมเราอยู่ไกลกันจังอ่ะ
เอาอันนี้ อันนี้ทุกคนรู้แล้วนะ มายังไง พิมพ์ยังไง พิมพ์บ้านหมูยอ จะขึ้นเลย ถ้าใครผ่านนะคะ ผ่านหรือ อุ๊ย เราอยากกิน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือตั้งใจจะมากินก็ เชิญได้เลยนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขอ ขอไปกินก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ